สวัสดีค่ะสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ พาเขาป่าหาเห็ดค่ะครั้งแรกในชีวิตหาเห็ดยามบ่ายบ่ายแรง แรงของวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาหกเจ็ดเด้อค่ะเด้อกันเพื่อหมานจังใดก็สิเป็นลงคลิปวันที่ยี่สิบสองเนาะเพราะว่า กว่าสิกลับ
เพื่อกลับแมนแมนครับ
อ่ากว่าสิกลับไปนอนไปพักผ่อน
แมนครับ
มาก็มาพอแล้วมื้อนี้อยู่ยโสค่ะ
หลังจากที่เฮาทำบุญ หลังจากที่เฮาทำบุญแล้วอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับผม อ่ะดอกแรกแหกหมันครับ
นี่มากับทีมงานสายหมัน ก็อยู่ยโสแค่นั้นแหละอืม
อ่ะ
โอ้ยเขาเจอก็ได้ สามสี่ดอกแล้วได้
นะ
อืม
อ่ะตามไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ไหมครับพี่น้อง ใครจะไปคิดว่าปัจจุบันนี้เขาจะหาเห็ดตอนกลางคืน
ตอนบ่ายมาหา
ตอนตอนตอนบ่ายไปหา
กลางคืน
ตอนกลางคืนเลยล่ะพี่น้อง
ก็บ่เคยคิดบ่เคยฝันดอกค่ะพี่น้องแต่กี้ก็หา
แมน
เลาะๆแหละๆแถวบ้านก็พอได้กินได้อยากแต่เดี๋ยวนี้มันบ่ใส่แล้ว
แมน มัน มันเป็นความรู้สึกที่ว่าซ้ำสิกินนี่
อืม
ไปย่ำใดก็ได้จังซี่นะแต่ว่าซุมื้อนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวนี้กินยาเบาหวานก็บ่ตรงเวลาเลย
อย่าว่าจะตะยาเถอะ คือเราแต่ว่าเขารถเถอะ เขาก็ยังกินบ่เป็นเวลาดอกพี่น้อง
จากจากอันใดคำ
เขาป่าย่ำใดก็เขาป่าย่ำใดก็สัตว์รถไหม
จากอันใด
ออกป่าย่ำใดก็สัตว์แม่บ่ฮู้ฮอดเวลาที่บ่ได้ จากที่หลงลืมวันที่เอาไปมาฮอดสิหลงลืมฮอดปีพุ่นล่ะ หาไปหามาลืมฮอดเจ้าของ
ยังหวะ
เออผมคิดว่าวันดีขึ้นดีลางเทื่อนี่คิดว่าเจ้าของอยู่ป่าพุ่นนี่บ่อยู่เดี๋ยวนี้
งง
เฮ้ย เอาจังไดก็สู้กันไปครับ แม่น เห็ดไข่เขียวดอกใหญ่ครับ ดอกงามๆเลย
ดอกนี่เคลียร์ก็เคลียร์ไปเลย
ครั้งแรกของเฮาที่เนาะหาช่วงนี้เนาะ
แม่นก็ยังว่าครั้งแรกในชีวิต ที่เคยหาช่วงแหลงบ่าย
มันกันนะ
เฮ็ดปวกเนี่ย
ปวกจิกบ่
ปวกขาวน้ำแกงปวกน้ำแกงค่ะแต่
ปวกน้ำแกงปวกน้ำแกง
บ่ทันมีหมู่บ่ทันเห็น
แม่น
สิมานคือตะเพ่งบ่ ทดสอบสายตา
ต้องทดสอบก็ได้มั้งผมว่า มีปวกจิกนี่
โอ้
รู้จักเลยนี่
กิ๊กเลยเนาะกิ๊ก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 งามเนาะ
ตูมไข่เขียวครับบอกเรื่องตูมนี่งามแห้งมึงขาโหลด สมบูรณ์แบบครับ
อุ้ย นอนแล้ว หอม
ดอกงามครับ เก็บเห็ดก่อน เห็ดไข่กับแซ่บบ่แพ้กันคือกันล่ะพี่น้อง
อืม โอ้เห็ดไข่ทั้งแรงมันตูม
เห็ดไข่ครับ ไข่ล้วนๆเลยณตอนนี้ ดอกดอกนี้งามพี่น้อง หอมๆเลย
เอาดอกจังสีดีเขาได้ปล่อยสปอร์เต็มที่
แมนแมนดอกบาน แล้วก็หอมพร้อม แล้ว ที่สำคัญครับได้หลาย อันปน
เมียน เริ่มเข้ากะแน่งแล้ว
เริ่ม
เป็นพนักงาน
เริ่ม
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
เริ่มตาฟางแล้ว แต่เว้นเริ่มตกดินลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับพี่น้อง ออกอยู่น้ำโพดเลยครับพี่น้อง แสงอัสดงกำลังลับขอบฟ้าครับผม
ใส่เฟซแล้วบัดนี้
ใส่แฟตแล้วครับ ตะเวนพ่อพุ่มพูนี่แหละพี่น้อง เข้าใจคำว่าพ่อพุ่มพูวะ
เข้าใจเบิด
พี่น้อง มาแดง
ไปแหละ
นี่ครับ อ้าวครับ พบปะทักทายกับพี่น้องจากอำเภอเสลภูมิครับผม บ้านพี่ปิ๊กครับอำเภอเดียวกันกับผมพี่ปิ๊กกันละจานโด่งผ้าเลาะ นี่ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับติดตามช่องอื่นน้ำก็ได้อีกครับ <laughs> ครับขอบคุณมากๆครับ
ในป่ามืดแล้วอืมเสียง ไฟฉายหลายหลายค่ะพี่น้องเบิ่ง หลายแห้งพุ่น เรื่องเรื่องหนากระดานมาเลยพูด พูดให้เขาพูด มาแมบมาแมบมาแมบนู่น ไปอยู่นอกป่านี่แจ้งพูดป๊าด หลายแห้ง พูด แต่ว่านอกป่านี่ยังแจ้งอยู่นี่ แจ้ง ออกมากินข้าวมากินยา คืนก็สิมีเสียง แมลง พูดไฟมา เต็มเลย หลายแห้ง สู้บ่ไหว
นะ
มีเสียงเสียงแมง
แมนครับ
เสียบแก้วหูแท้
มืดจื้อคือแล้วพี่น้อง
ๆมันจะคือ
มืดตื้อๆเลย
อืม เสียมเด้อเพราะว่าเห็นในเงา
โอ้แม่เงาฝั่งขวามือเพื่อพุ่น
เฮ้ยให้อีกดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นพุ่นทางพุ่นละ ดอกตูมอยู่ใต้ใบไม้เพิ่นกำลังดันดินขึ้น
นอนขาเลย
ใส่ดอกเห็ด
พี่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  เห็นแต่ขานี่ยังอันนี้อยู่เห็นขาคิดว่าแมนแหละเบิ่งดู น่ะ เสือลุ่น
ใส่ละ
โอ้ยขี้เกียจหน่อย
น่าห่วยระวังเด้อ สัตว์มีพิษหลายเด้อพี่น้องยามคืนนี่
อืม
ท่านใดมากก็ระวังเอาครับพี่น้อง
เหยียบจนเปีย จะเท่าไร
ดมมึงกันน่ะห้อยผู้ใด กินผู้ใด
บ่เอาไว้ไปไปต้ม
นะ
นะ เมื่อแล้วพอแล้ว
เออแตกแตกสวดสวดมาอยู่พี่น้อง
โอ้ยกลางคืน
เงียบที่ไรจะปากสิฟังเสียง
เสียงหลุด
ทีมงานใดคือเออาโวยวายคักแท้ นะอุ้ยคือเจอ <laughs> มันบ้านเจ้าของจริง
อ่ะตอนนี้ออกจากป่ามากินข้าวแรง
เอิ้นแหกปาก
บ่ฮู้เด้อสร้างว่า
เด้อคอยอยู่ป่าเห็ด
ไปกินปลาแดกเป็น
นี่ทีมงาน
คอยมาหาเห็ด
บ่ลองกะบ่รู้เนาะ นี่
กูตาดีเนาะ
สาวเจยพ่อแล้วนี่
เบิ่งให้กูคืนแน่
นี่ของสาวเจย
กูหาหมองคืนบ่ได้เอากระตาออกกะคืนกะแล้วว่าเนาะโอ้ยจะแม่นดิ
นี่กำลัง กำลังสิกินข้าว
เบิ่งติล่ะ ตกใต้ดับติงดับแนวข่อยอีกแหละ ผู้ใดโทรมา อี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 จูอันนี้อีจูอีจูฟังเสียงกับหู
ปากเป้ ขอบคุณพี่เล็กในความอนุเคราะห์นะคะครั้งนี้ ให้สื่อ
กันนี้ได้ห่อเขา
กาแฟสื่อ
เว้ย
กับข้าว สื่อ น้ำ ซื้อเพิ่มพลังให้ได้กันสุคนเพิ่นว่าบรรดายายๆข่อย <laughs>
ไอ้มึงกระต้ากันนะมันนี่
เบิ่งแล้วก็ยังว่า นี่ สาวเจยสิบ่ไหวแล้วสาวเจยสิพักอยู่รถเด้อค่ะ
อุ้
แต่ก็บ่แน่
ยโอ้ยใส่เนื้อ
รวมดอก
แม่นบ่บาวิด
ครับ
เนื้อบ่นี่เนื้อข้าวเหนียวนี่เจ๊จูบ่กินไป
แมนแมนป้าแมนแมน
พอแล้วทีมงานสาวเจยพ่อเฮ็ดบวก
หายเห็นละสิ
นี่นั่นเทียเหยียบยายจักนั่นอุ้ยน้ำตีนนี่
นี่นะโอ้
นี่นี่อุ้ยนั่น
เห็นแล้วเห็นแล้ว สองดอกสามดอกนั่น
อือ
เขา ใช้ได้ก็ได้ใช้ก็ได้ก็
เอ้า ฮะ
หาเลยยายสาวเอาเลยเออนี่แหละเขา เอาเลยทุนะ เฮ็ดดอก
<laughs>
เอาเลย
มาเล่น
ข่อยตะดีแต่เหงาละข่อย
นี่ ก็ได้ดอกหนึ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ขนาดใจสาวไผ่เราบอดีกันยังไงนี่
โอ้เราก็ตาดี
คุณเด้ เฮ็ดปวกคือบ่ปวก เฮ็ดเบื่อ เฮ้ย เฮ็ดไข่ มาเวียดยาง อยู่ข้างทาง อ้ายเก็บ อยู่บังใด
นี่ครับนี่
โอ้ยใบใหม่บางเบิด
โอ้ยบ่เห็นหงมาฟันเรา ตอนกินเหล้า
อืมปวกขาวมั่งนี่
อืมเห็ดปวกขาวเลย
นะ
พวกน้ำแกง
อืมขาวน้ำแกงพี่ ไหนนี่ดิ นี่ ข่อยเห็นหูโอ้
บ่เห็นหงอีเลียบ่หงเนี่ยเห็ดนี่
นี่
มันต้องเคลียร์ใบไม้ออกยายสาวดอกตูมหลายเด้ หลายอยู่
อือแล้วก็
ครับบางสองร้อยกว่าดอกนี่ล่ะ
โอ้ย เคลียร์เบิ่งยายจูเคลียร์จนใบใหม่ อันนี้ล่ะ
นะ
เออ
บ่เห็นมันนี่
อืม ยายสาวก็ได้แค่สองดอก บาน บาน
อันรุ่นนี้ดึงเอาเลยพี่น้อง
โอ้ เฮ็ดรุ่นเฮ็ดห่อสม
โอ้ดอกตูมเป็นตะลายแต่น้ำอุ้มใหม่นี่ไหม ของผมเหยียบนี่ก็ลมบัวบัวอยู่ด้วยนี่ บ่แน่ด้วยนี่ อ่ะอะไรบายน้ำเพิ่นแล้วล่ะพี่น้องอาจสิบ่หลาย แต่กะ
เออ ขี่สุดเลยโอ้นั่น ถมแล้ว เออมันอาจจะลอยไปอยู่ <laughs> บอแล้วแล้ววังหนึ่งนี่ กินกาแฟโถมข่อยมีเสียมอยู่
นี่ครับจุ่มกันหาเลยพี่น้องอันพ่อเราก็จังซี่ล่ะ
อืม
หาซอยกัน
เออนำกันจังอุ่นใจ กลางคืนดิ
ได้ดอกเลี้ยง
อืม
แม่นผู้ใดมาซาบ่ได้งานน้ำหมู่
อืม หายปาร์ตี้
ได้ดอกเดียวให้ได้แก๊กดอกแล้วนะมั้ง
หายปาร์ตี้ อืมตัวนี้
เออคุณนะบ่ละได้หลายดอกที่คนหา
ได้บ่บ่ได้ อืม อืม
หายขอบ่ได้
เออ
นี่
ได้ดอกเดียว
แม่นหมดตัวพี่
โอ้ยขึ้นล่าเฮ็ดขึ้นล่าเท้าเจ้า
อันใด
อืม
นี่
คอยนั่งขี่เห็นสามดอกอันเคลียร์เปิดขึ้นเห็น
พูดแต่เสียหลายเด้อปืนน้องบ่ยังดี
อืม
มีอีกอยู่ป้าเสื้อผมบ่ดอกตูมมันเฮาหาดีๆ
อืม
เออ ไข่เขียวดอกสวยๆ โอ้ยดอกหนึ่ง
เก็บไปพอได้อยู่ได้กิน
การการผจญภัยยามอันนี้
แม่น ยามคืนครับยามแรงครั้งแรกในชีวิตครับผม <laughs> ย้ำอีกรอบ ท่านใดอยากลองประสบการณ์แบบนี้ก็ลองได้ครับ แต่ก็อย่าอย่าหักโหม อย่าหักโหมครับ คู่กันเลย อืม ถ่ายยายสาวครับ ป่วยแล้วพะนะ เออเอาเลยครับเอาเลยยายสาวเอาเลย นะบรรยากาศครับ อืม อืมได้ได้ยินแล้วก็อย่าปากเด้อพี่น้อง <laughs>
ไม่ดังเหี่ยวสิ เฮ้ย
โอ้ยยืนทายคน
แล้วค่ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี่แหละประสบการณ์ชีวิต ครั้งแรกในการส่องเห็ด
ไป
หมาน
หมาอันนี้
ไหนของสมศรี
ฮะ
โอ้ อันนี้ของปาวอน
ค่ะ
โอ้ของใครคะเนี่ย
จากสำโรงครับ
โอ้ศักดิ์สำโรงรายงานตัว
น้ำไผ่
<laughs> ปกติสิลนจ้า โอ้
เต็มบ่ว่า
อ่ะขึ้นรถ
มาตัวดีให้เขาไปส่ง
เมื่อเดินทางกลับบ้าน
ไปอันนี้
มาสรุปยอดอีกเทื่อนึงค่ะตอนเช้าพี่น้องนี่ เห็ดที่ไปหายามคืน ได้ พอได้แกงพอได้ป่นอยู่ กะพอหอดตอนเช้ามาเห็ดมันก็ขึ้นเห็ดขึ้นล่าเนาะเฮาก็บ่เอา จะเอาไปปล่อยเป็นเชื้อ ครั้งแรกในชีวิตไปหาเห็ดช่วงบ่าย สองทุ่มกว่าๆก็มาเฮือนกว่าสิฮอดเฮือนเนาะเดินทางกลับ ยางรถพอดียางรถสาวเจ้ยบ่ค่อยดีก็เลยค่อยๆมา มาฮอดเฮือนประมาณห้าทุ่มกว่าๆกว่าสิอาบน้ำกว่าสิสระผมกว่าสิได้นอน เกือบตีหนึ่ง ตีหนึ่ง บาวิดนอนตีสองโอ้ สุดยอด รู้สึกเป็นลอยๆเลยค่ะพี่น้อง คันแม่นไปไต่ไกลปานนั้นคือสิบ่ได้ไปอีกแล้วแหละก็สิไต่เลาะๆบ้านแหละสิลองๆแล้วนี่ นี่แหละไผสิไปคาดฝันว่า สมัยซุมื้อนี้เขาหาเห็ดกันยามมื้อแลงหลายแฮงอีหลีก็ทีมงานก็ไปลองเบิ่ง เอิ้นเพิ่นอยากไปบรรดายายๆเพิ่นอยากไปก็เลยพากันไปลองเบิ่งนี่ แต่ผู้เพิ่นถนัดเพิ่นก็ถนัดอีหลีแต่สาวเจ้ยบ่ถนัด คันแม่นอยากสิไต่ก็หน้าเห็ดปวกน้ำแกง แถวแถว อำเภอโนนนารายณ์อำเภอเฮาจั่งซี้ ดีกว่าบ่ค่อยอันนี้ ตื่นเช้าขึ้นมามันก็ย่างมันก็เป็นรอยๆจั่งว่าแหละ เป็นคือสิฮากนอนบ่อิ่ม เอ้อ มื้อนี้ก็สิอยู่เรือน จัดการอิหยังหลายๆอย่างตั่วซักผ้า คั่วข้าวคั่วคั่วพริกผงอันใดอันใดก็เบิด กวาดเรือน ไปละค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนี่แหละคำว่าทดลองเนาะ บ่ลองก็บ่รู้ สวัสดีค่ะ บ่าววิทย์บ่ทันตื่นอยู่